เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนะผู้ชมเลยเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้สวยด้วยถูกด้วยครับเป็นเชฟโรเลตนะครับ Aveo ปี 2006 ครับรถพร้อมใช้ เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดีแอร์เย็นกระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบนะครับ รถใช้งานราคาเบาๆครับคันนี้รูปลักษณ์ก็ยังสวยงามสภาพดีปีก็ยังใหม่ครับปี 2006 49,000 บาทเท่านั้นเองถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลยนะครับได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับมีมาให้เลือกซื้อกันประจำ รีวิวดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับคันนี้ ห้องเครื่องสวยสะอาดเดิมบางบอดี้เดิมๆเลยทีเดียว ราคาเบาๆครับพิกัดดูรถอยู่ลำลูกกาคลอง7เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับสนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดดูรถนัดทดลองขับสามารถสายตรงถึงผู้ขายได้เลย ทางเราเป็นเพียงสื่อกลางนะครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ